สวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะพาท่านผู้ชมมาดูทำเลค้าขายนะครับ เอ่อ ตรงนี้เป็น เอ่อ มินิมาร์ทนะครับ เป็นมินิมาร์ทขายของขายคล้ายๆกับเซเว่นอะไรพวกนี้แหละครับ ขายของทั่วไป ขายของชำ ของกินของใช้นะครับ เอ่อ มินิมาร์ทนี้มีพื้นที่ เอ่อ ทั้งหมด หนึ่งร้อยสาม ตารางวาด้วยกัน เจ้าของบอกขายมาที่ราคา หกล้านเก้าแสนบาทถ้วนนะครับ อันนี้ขายเฉพาะตัวมินิมาร์ทนะครับ ไม่ได้ขายอุปกรณ์และสินค้าในร้านนะครับ เอ่อ ก็เนี่ยครับ รายละเอียดภายในก็จะมีห้องโถงใหญ่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ที่มีสินค้ามี shelf สินค้าวางตรงนี้นะครับ แล้วก็ในนี้ก็จะมีระบบไฟฟ้าอย่างที่ท่านเห็นนะครับ มีแอร์ มีพัดลมนะครับ แล้วก็ เอ่อ มีเดินระบบไฟสำหรับตู้แช่ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รวมทั้งเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ ตรงเคาน์เตอร์ก็จะมีไฟ ไฟ เอ่อ สำหรับเสียบเครื่อง เอ่อ คิดตังไว้แล้วนะครับ ทุกอย่างครบสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ถ้าเกิดมาขายก็ซื้ออุปกรณ์ซื้อของมาลงต่อขายต่อได้เลยนะครับ แล้วก็ภายในถัดเข้ามาก็จะเป็นห้องสต็อกนะครับ เก็บสินค้า ห้องนี้ก็จะไว้สำหรับเก็บสินค้านะครับ ถัดจากห้องตรงนี้เดินตรงเข้าไป ก็จะเป็นห้องอันนี้เป็นห้องสอนพิเศษนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเจ้าของตอนนี้เป็นคุณครูนะครับ ก็เลยรับสอนพิเศษด้วยมีอยู่สองห้องด้วยกันนะครับ ตรงนี้มีทั้งระบบไฟฟ้าแล้วก็ air condition แล้วก็พัดลม แล้วก็มีพัดลมดูดอากาศด้วยนะครับ ตรงในนี้นะฮะนอกจากตรงภายในแล้วอันนี้ก็เป็นส่วนด้านข้างนะครับ ภายนอกด้านข้างก็จะมีที่เหลืออยู่ เอ่อ ตามที่ เอ่อ เห็นนะครับ เหลืออยู่ประมาณ เอ่อ เกือบน่าจะประมาณหนึ่งเมตรนะครับ ทำเลค่อนข้างดีนะครับคุณลูกค้า เพราะว่าตัวนี้ตั้งอยู่ไกลชุม เอ่อ อยู่ในชุมชนขนาดใหญ่ ใจกลางเมืองอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปนะก็จะมี เอ่อ แผนที่ทางอากาศให้เห็นว่าชุมชนนี้เป็นชุมชนที่ใหญ่มากนะครับ เหมาะกับการค้าขายมากนะครับ สามารถที่จะซื้อของมาลงขายต่อได้เลยนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่นะครับ จะ เอ่อ จะมีคลิปถ่ายให้ภาพให้เห็นหน้าร้านนะครับ ตรงหน้าร้านก็จะเป็น เอ่อ ลานจอดรถนะครับ ลานจอดรถแล้วก็เป็นถนน เอ่อ ในซอยหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้เข้าออกได้ถึงสามทางด้วยกันนะครับ เหมาะมากสำหรับการค้าการขายนะครับ เอ่อ ด้านข้างก็จะมี เอ่อ ที่สำหรับว่างให้คนเช่าได้เพิ่มอีกนะครับผม ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปของเราก็ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ